สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ กับหมวดกางเกงพิมพ์ลายผ้าซิลผ้าโพลีนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา แปดพัน บาท จำนวนตัวนะคะเราประมาณการคร่าวๆ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สามสิบสอง บาทจ้า
โอ้ใช่ค่ะ
อ่าไม่แน่ใจว่ากี่ท่าน วันนี้ตอนนี้นาทีนี้เราขอไปต่อเลยนะลูกค้าจ๋าบรอเดอร์อ่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกาของเรา โปรโมชั่นค่ะลูกค้าจ๋ารายการนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกของบัคบัคนะคะ ลูกค้าจ๋าโอ้ยเนาะอ่ะจากราคา แปดพัน บาทเราไม่ขายค่ะลูกค้าจ๋าสมาชิกบัครับไปเลยในราคา หกพัน บาท จากปกติต้นทุน สามสิบสอง บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าเหลือเพียง ยี่สิบสี่ บาทยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะเหลือยี่สิบสี่บาทต่อตัวสำหรับสมาชิกบัค
ค่ะ ค่ะ
คืออย่างแรกเลยที่สะกดสายตากางเกงพิมพ์ลาย
ยังไงคะ จ้า
ลายยี่หลี
ค่ะ
ลายยี่หลอ
จ้า
ลายกระโด
ลายกระเดีย
ลายกระเดียนะคะลูกค้าจะลายของแท้นะคะลูกค้าจะไม่รู้ว่ามีลายอะไรบ้างแต่ลายจริงๆลายมาทั้งกระสอบเลยค่ะลูกค้าจะดูเว้ยนี่คาม้าเก๋อะ
ค่ะ ใช่ค่ะ จ้า อะไรนะคะ
มีคาม้าด้วยเก๋มาก
อุ๊ยพี่ชอบตัวนี้อ่ะ
อุ้ยโอ้โหสี
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับบทนี้กางเกงพิมพ์ลายค่ะลูกค้าจ๋าลายทุกตัวนะลายจุดลายดอกลายตารางลายนู่นนี่นั่นมีมาหมดเลยนะคะเน้นเป็นพิมพ์ลายทุกตัวลายเล็กลายใหญ่นะคะมีคล้ามาหมดเลยสมาชิกบัคของเราค่ะจากปกติ
แสบตามาก
แปดพัน บาทเราไม่ขายค่ะลูกค้าจ๋าเราลดให้เลยนะคะเหลือเพียง หกพัน บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะเรื่องเนื้อผ้าก็คะเลยค่ะลูกค้าจ๋าจะมีเป็นทั้งผ้าเลยอน
ค่ะ จ้า
ผ้าซิลนะคะลูกค้าจ๋าคะคะมาในนี้นะค่ะ
จ้า ใช ค่ะแนะนำอะไรนะคะ
อ่ะสวยๆวันนี้มีไม่ลายมาหนึ่งโต ไม่ลายมาหนึ่งโตนะคะ
ไม่ลาย อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะใครที่สนใจนะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะ สี่สิบห้า โล แปดพัน บาทคุณภาพเกรด A ยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะสมาชิกลดเหลือ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าสมาชิกลดเหลือ
ค่ะ
หกพัน บาทเท่านั้นนะคะสุดคุ้มมาก
ค่ะ จ้า
ต้นทุน ยี่สิบสี่ บาทต่อตัวค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิก
ค่ะ
หนูจะเอาไปขายตัวร้อยขั้นต่ำ
ได้เลย
ตัวไหนที่แบบว่าสวยๆเก๋ๆเป็นแบรนด์หน่อยลายจัดๆหนูขายตัวร้อยห้าสิบค่ะ
จ้า ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดนะคะขายได้ทุกกลุ่มได้ทุกตลาดตลาดออนไลน์ตลาดนัดตลาดทั่วไปได้หมดเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ได้หมดเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สวยๆ
ซักรีดขึ้นมาดีๆค่ะต้นทุน ยี่สิบสี่ บาทลูกค้าบางท่านไม่ต้องซักก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
สะบัดสะบัด
อ่ะ
สะบัดสะบัดขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน ยี่สิบสี่ บาทสะบัดสะบัดขายได้เลยลูกค้าขาย ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้า ได้สองตัวร้อย ห้าสิบ ได้ตัวละหนึ่งร้อยได้นะคะ แนะนำเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ เน้นเป็นขายาวค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะมีเป็นสามส่วนสี่ส่วนมาบ้างนะ
ค่ะ
เอ้สี่ส่วนห้าส่วนมาบ้างนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเล็กๆน้อยๆแต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นเป็นขายาวนะคะ
ค่ะ
เรื่องไซส์ก็คะเลยค่ะ ลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่ไซส์เล็ก
จ้ะ
S
จ้ะ
M L
จ้ะ
เอ็กซ์ แอล ค่ะ ลูกค้าจ๋าคะคะมาเลยนะ
จ้ะ ใช
ตัวนี้เป็น่งานเมกานะคะป๊า
ค่ะ ป๊า
ด
ด
พี่นางตัวนี้คือสวยอะ
ป้ายค่ะ
ป๊าดตัวนี้คือสวยมาก
เอาสวยทุกตัว
สวยเลยอะตัวนี้ป๊าดสี
แต่ว่าตัวนี้ทรงทรงจะใหญ่นิดนึงทรงหมายถึงทรงขานะคะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นเรื่องเอวเรียกว่า
อ่ะ
free size ได้ แต่ถ้าเป็นทรงขาจะดูแบบว่าน่าจะเป็นทรงใหญ่นิดนึง แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะหมวดนี้หรือลูกค้าจะซื้อคู่กันก็ได้ ญี่ปุ่นหนึ่งอเมริกาหนึ่งเพื่อที่จะแบบว่าให้เขาคละทรงอ่าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ไซส์คะใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊า
แนะนำ
ดน้ำ
สวย อะไรคะลายอะไรคะน่ะป้ายป้าย
ป้าย ไปไป
ไปป้ายนะคะ
ค่ะ ไป
อ่ะโอ้ยนี่ forever ค่ะ
อุ้ยสวย
แบรนด์ก็จะเป็นแบรนด์ทางอเมริกา forever บ้างนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมีเป็นโอนาวีบ้างนะคะคะมาในนี้นะคะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะชอบกระสอบนี้ F ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบคุณภาพเกรด A เหมือนกัน
พี่นางคะ
จำนวนตัวเหมือนกันอุ้ย
ป้า
แสบตาไหม
สี สีลายอีหลี
อ่ะ
ป้า
ป้าสีเหมีย
สี สุดยอดจริงๆใช่ค่ะอันนี้คู่กันได้ไหม
แสบตามากนะลูกค้าจ๋าอ่ะ ได้ค่ะ
คู่กันได้ไหมอ่ะคู่กันนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าสีสี
ได้เลยนะคะ
ป้าดลาย
ป้า สะอ่อนแห้ง
ลายดอก
เห็นลายดอกแบบนี้
ป้าดป้าย
เห็นสีแบบนี้นึกถึงอย่างเดียวค่ะ
อะไรคะ
อันเต็นรถแห่
โอ้ไปเลย อ่ะป้ายมาอีกแล้วค่ะลูกค้าจับป้ายป้ายนะคะป้ายป้ายนะคะมาอีกแล้วนะคะวันนี้สวยด้วยวันนี้ใส่ทำงงทำงานได้เลยเก๋มากค่ะมาจากสวยๆเลยนะคะ
ค่ะ เอา ได้ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าแนะนำนะสำหรับหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีครับมานะคะ โอนาวีมีมาฟอร์เวอร์มีมานะคะ
ป้าดป้ายพี่นางหนูขอเซตลายริ้วหน่อยได้ไหม
ได้
ขออวดเซตลายริ้วหน่อยได้ไหมไหนคะอุ้ยลายดอก
วิน้ำ อันนี้เป็นคล้ายๆทรงอันทรงกระโปรงน่ะ
สวยอะ
แต่ว่าต้องขอคนสูงร้อย
หนูว่าร้อยหกสิบกำลังพอดี
ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบกำลังพอดีนะคะ
ใช่แล้วอ่ะนี่เลยค่ะ ลูกค้าจ๋ามีหลากหลายลวดลายอ่ะคู่กันค่ะ
อ่ะขอเซตลายริ้วนิดนึงค่ะพี่นางคะ อ่ะสีดำสีเหลืองสีขาวกันเลยทีเดียวค่ะ
วิน้ำพี่
สวยเนาะ
ป้ายเห็นยังคะ
ใช่ค่ะให้ให้ให้ลูกค้าดูแล้วเมื่อกี้
อุ้ยสวย
สวย
อุ้ยเขาใส่ได้
ได้ไหม
ได้
สวยมากอ่ะ
ใส่ทำงานออฟฟงออฟฟิศได้เลย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใส่ทำงานออฟฟงออฟฟิศได้นะลายริ้วๆแบบนี้อ่ะขอประชันเซตลายริ้วหน่อยจ้า
ใช่ค่ะอ่ะเซตลายริ้วค่ะลูกค้าจ๋าสามตัวจุกๆไปเลยอ่ะลายแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าลายแบบนี้มีอีกไหมมีอีกป๊า
จ้า ค่ะ มีอีก
ดลายลายอย่างนี้ก็สวยนะพี่นาง
สวย
ลายแบบนี้ก็สวยค่ะนี่ค่ะจ๋านี่ค่ะ
ค่ะ
ดูค่ะลายสวยเลยขออนุญาต่
อ่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋า
จัดเป็นเซตแบบนี้ให้เลย
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำนะคะ สนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ รับเป็นกระสอบนี้ได้กระสอบใหม่ได้ ลูกค้าจ๋าผ้าใหม่สะอาดคุณภาพเกรด เอ สี่สิบห้าโล แปดพัน บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่สำหรับสมาชิกบ้านเรานะคะ เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นนะ แปดพัน ไม่ขายค่ะ สมาชิกรับไปเลยในราคา หกพัน บาทจ้า
พี่นางหนูขอเซตลายนี้หน่อยไหม
ลายไหนจ๊ะ
ลายดอกค่ะ พี่นางคะลายดอกดอกค่ะ
ลายดอกมา เราจะไปทีละเซตใช่ไหม
เมื่อกี้ลายริ้วไปแล้วใช่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะ เราไปวางให้ลูกค้าดูเลย
ลายดอกดอก
ป๊า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะสีเขียว
ด ป๊านี่สีแดงป๊าดวันนี้ไม่ดอกนะคะ
สีเขียว ไม่ดอกใช่ไหมคะ
ไหนคะเขียวไหนอุ้ยพี่นาง
อ่ะ
สีลูกค้าจ๋าสีเจ็บสีปวดจริงๆ
สี ค่ะ
แต่ละลายค่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกต้นทุน ยี่สิบสี่ บาทนะคะยี่สิบสี่บาทนะคะป้าพี่นาง
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะ
คือลายแห่
เซตนี้ค่ะ ประชันกันไปเลย
อ่ะแถมให้อีกตัวค่ะลายดอกค่ะ
มาค่ะ
อันนี้คือเราจัดให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะคะ
ป๊า ด จ้ะ
ยังมีอีกเยอะนะคะลูกค้าจ๋ายังมีอีกเยอะนะคะ
ยังมีอีกเยอะ
ในกองนะคะ
ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้าคุณภาพเกรด A เหมือนกัน สี่สิบห้า โล แปดพัน บาทเหมือนกันนะคะ แต่สมาชิกบัคของเรารับไปเลยในราคา หกพัน บาทจ้า
ใช่ค่ะ ต้นทุนประมาณ ยี่สิบสี่ บาทสำหรับสมาชิกนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าประมาณยี่สิบสี่
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะ
อุ้ยหวานหวานก็มาค่ะ
ซื้อเยอะรถเยอะอุ้ยหวานหวานสวย
หวานหวานก็มามีมีมีเข็มขัดให้ด้วย
โอ้โอ้พี่นางเหมือนกันไหม
อันไหนคะ
นี่
อุ้ยใช่ไหม
เหมือนกันไหม
ใกล้เคียง
เอาเหมือนเฟดเลย
ใกล้เคียง
เอาสวย มีมีมีเข็มขัดเหมือนกัน
มีเข็มขัดใช่ไหมคะ
ของหนูเป็นเชือกผูก
อ๋อ เป็นเชือกผูกโบได้แต่ของพี่จะเป็นแบบเข็มขัดนะเอามาขอประชันกันหน่อย
ใช่ค่ะ อ่า อ่ะเก๋
อ่ะ เก๋ๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้า อุ้ยสวยอ่ะ
ๆอ่ะสวยอุ้ยสวย
ต้นทุน ยี่สิบสี่ บาท ลูกค้าจ่าย ยี่สิบสี่ บาทตัวนี้ถ้าซักรีดดีๆ ลูกค้าขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้
ได้
ลูกค้าจ่าย ยี่สิบสี่ บาทซักรีดดีๆ ขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้ ไม่ต้องซักค่ะ รีดอย่างเดียวขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องซักค่ะ ไม่ต้องรีดค่ะ สะบัดขายเลยก็ได้จ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายหลากหลายพี่นางขอขอจุดจุดจุดหน่อย
ค่ะ จุดจุด จุดจุด
มีจุดจุดไหมคะมีจุดจุดไหมคะพี่นางคะปั้นลายนี่คือเรียงลายแต่ละเซตให้ดูเลยนะ
ไม่รู้จุดไม่จุดตอนนี้ลาย
ไปเลยค่ะไปเลย
ตอนนี้ลายมากค่ะ ไม่รู้จุดไม่จุดตอนนี้ลายมากค่ะน้ำค่ะ
ป้าสวยเนาะคือลูกค้าจ๋าเวลาขายลูกค้าสามารถจับเซตแบบนี้ขายได้นะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ถ้าสำหรับใครที่อยากขายเป็นเซตนะคะลูกค้าจ๋าจับเซตขายแบบนี้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แบบที่เราจับให้ดูนะคะ
ใช่แล้ว อ่ะ
อ่ะคุมโทนก็ได้เป็นสีดำๆแบบนี้ก็ได้นะคะอุ้ยสวย
ใช่ค่ะ จ้ะ สวยลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะคะ ในหนึ่งกระสอบจะมีแบบว่าหลากหลายลวดลาย
ใช่ค่ะ
มีทั้งลายริ้วลายจุดลายดอกลายสก๊อตลายมาหมดเลย
อ่ะพี่นาง เหมือนกัน
เหมือนกัน
คล้ายๆกันอ่ะไปอันนี้ไปอีกเซตหนึ่ง
อ่ะใกล้เคียงอ่ะอีกเซตหนึ่ง
ใช่ค่ะอุ้ยอันนี้เป็นตรงกระโปรงด้วยนะ
นี่ จ้ะ
เป็นแบบว่าอ่าน่าจะแต่งแฟชั่นตรงปลายขานะคะลูกค้าจ๋า
อ่าได้นะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกันค่ะอ่ะไปอีกเซตหนึ่งได้ไปอีกคู่หนึ่งได้อุ้ยสวยอ่ะ
ใกล้เคียงกัน ใช่อุ๊ยสวยจริงๆค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะนี่เลยนะคะ
วางนะคะแล้วสวย
ลูกค้าจ๋าแนะนำคืออย่างที่เราจัดเซตให้ดูนี้เราประมาณการคร่าวๆให้นะคะว่าควรแบบว่าจัดเซตหรือว่าลูกค้าจะเอาไปแบบเรียงๆกันหลายๆตัวก็ได้นะคะใช่
ใช่ค่ะ อ่ะก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่นี่เป็นแนวทางเฉยๆนะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ ใช่แต่อุ้ย
สวยป้า ดพี่นางค่ะดูตัวนี้
ค่ะ เอาไปคู่กันหน่อยค่ะ
อ่ะได้หมดได้หมดอ่ะป้าอู้ป้าย
อ่ะมาอีกป๊า
อุ้ยอันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ป้าสวย
ด ป๊าดสะอ่อนเนี้ยยืมไปเต้นรถแห่หน่อยเป็นไรเหรอ
ป้า ลาย <laughs> รถแห่แย้ว
อ่ะนี่เลยค่ะ
รถแห่แย้ว
ใครชอบลายไหน ใครชอบมินิมอล ใครชอบลายดอก ใครชอบแบบว่าลายขวางลายตารางนะคะ ลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลยเด้อ
ป้าอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
เอาคืองามแท้
คือลายแบบอือหื
อันนี้เขาเรียกสไตล์แบบมินิมอล
อ มีอะไรนะคะ
มินิมอล
มินิมอลอ่ะมินิมอลก็มา
อ่ะนะพี่ขออีกเซตหนึ่งพี่จะไปแล้ว
อ่ะเซตอะไรดี
เซตอะไรดี เดี๋ยวโกยก่อนอ่ะ
เซตอะไรดีอ่ะขอลายลาย
ขอโกยหน่อย อุ้ย
ขอเจ็บเจ็บปวดปวดเลยพี่นางค่ะ
อุ้ยตรงนี้เขาเล่นเขาเล่นตรงปลายค่ะ
อะไรอุ้ยสวย
เขาเล่นตรงปลาย
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ขอบคุณที่ชม
อุ้ย กางเกงค่ะพี่นางค่ะ
เขาเล่นตรงปลายอ่ะขอปิดท้ายดีกว่า ไปอุ้ย
ป้าพี่นางดูของหนู ป้า
ทำไมแบบว่า
ลาย
ลวดลายแบบ อ่ะลูกค้าจ๋านี้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อ อุ้ยไม่อยากไปเลยอ่ะ
ใช่ค่ะคือ
ลายสวยมาก
คือมันยังโชว์ไม่ <laughs> ยังโชว์ไม่ครบทุกอันนะสวยอ่ะ
ใช่ค่ะลายสวยมากอ่ะ
ป้าพี่นาง
มาอีกแล้ว
ป้า
สวยมากลูกค้าไม่อยากไปเลย
ลาย
อ่ะลูกค้าจ๋านี้เราประมาณการคร่าวๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สินค้าหมวดนี้เป็นกางเกงพิมพ์ลายนะคะ ผ้าซิลผ้าพอลีผ้าเลยองนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา แปดพัน บาท จำนวนตัวเราประมาณการนะคะ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สามสิบสอง บาทจ้า แต่ตอนนี้นะคะลูกค้าจ๋าตอนนี้เดือนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกของ BUC เรา เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นให้นะคะ เราจัดโปรให้ยั่วๆเลยสำหรับสมาชิก BUC จากปกติราคา แปดพัน บาทเราไม่ขายค่ะลูกค้าจ๋าสมาชิก BUC รับไปเลยในราคา หกพัน บาท จากต้นทุน สามสิบสอง บาทเหลือเพียง ยี่สิบสี่ บาทยั่วๆจ้า
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook นะคะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันทางแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ